สวัสดีครับ เจอโม้ฟุตบอลนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เจอกันในช่วงเที่ยงเที่ยงกลางวันนะครับสำหรับวันนี้ ก็มีผลฟุตบอลข่าวข่าวความเคลื่อนไหวแล้วก็โปรแกรมการแข่งขันที่น่าสนใจมาให้ทุกท่านได้ติดตามกันเหมือนเดิมนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เริ่มกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อวานนี้นะครับ มีฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับนะครับ เป็นคิวของกลุ่ม B กันบ้างนะครับ ก็มีทางอินโดนีเซียนะครับ เอาชนะทางด้านของสปป.ลาวไป ห้าต่อหนึ่ง นะครับ แล้วก็เป็นทางด้านเวียดนามนะครับ ที่เอาชนะทางด้านของมาเลเซียไป สามต่อศูนย์ นะครับ ก็กลุ่มนี้ก็เป็นทางด้านของเวียดนาม อินโดนีเซีย แล้วก็มาเลเซียนะครับ มี หก คะแนนเท่ากันนะครับ ก็สามทีมนี้นะครับ ก็ลุ้นกันนะครับ ว่าใครจะได้เข้าสู่รอบต่อไปนะครับ ส่วนลาวกับกัมพูชานี่ก็น่าจะวัด <coughs> ชิงหนีบ๊วยกันนะครับ เพราะว่ายังไม่มีคะแนนทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวทั้งสองทีมนี้จะมีคิวเจอกันด้วยนะครับผม ขยับมากันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันบ้างนะครับ เมื่อวานก็มีทำการแข่งขัน <coughs> สามคู่นะครับ ตามจริงเนี่ยจะมีสี่นะครับ แต่ว่าเกมระหว่างสเปอร์กับไบรตันนั้นเลื่อนการแข่งขันนะครับ เพราะว่าเป็นทางสเปอร์มีปัญหาในเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับ ก็มีทางด้านของเบอร์ลี่ครับ เสมอกับเวสต์แฮมไป ศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็มีทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ครับ โชว์ฟอร์มโหดครับ อัดทางด้านของนิวคาสเซิลไป สี่ต่อศูนย์ นะครับ แล้วก็ปิดท้ายที่คริสตัลพาเลซนะครับ <coughs> เอาชนะทางด้านของเอเวอร์ตันไป สามประตูต่อหนึ่งนะครับ ตารางคะแนนก็ยังเป็นแมนซิตี้ สามสิบแปด ลิเวอร์พูล สามสิบเจ็ด เชลซี สามสิบหก อยู่นะครับ แล้วก็เป็นทางด้านเวสต์แฮมนะครับ อันดับที่สี่ ตามด้วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผม ขยับมาที่ฟุตบอลลาลิกาสเปนกันบ้างนะครับ มีทางด้านของเบียริวครับ เอาชนะทางด้านของราโยบากาโน่ไปสอง ราโยบายกาโน่ สองต่อศูนย์นะครับ มีโอซาซูน่าครับ เสมอกับทางด้านบาร์เซโลนาครับ สองสอง บาร์เซโลนานี่ก็ยังไม่ฟื้นนะครับผม มีทางด้านของเบติสครับ ถล่มโซซิดัดไป สี่ศูนย์ นะครับ ก่อนเกมเกมนี้เนี่ย แฟนบอลของเบติสนะครับ มีการ <coughs> โยนตุ๊กตาลงไปในสนามนะครับ คือเป็นธรรมเนียมนะครับ ในช่วงใกล้วันคริสต์มาส แฟนบอลของเบติสก็จะโยนตุ๊กตาลงมาเพื่อให้ทางสโมสรนะครับนำไปบริจาคต่อนะครับ แล้วก็ปิดท้ายในเกมที่มาดริดดาร์บี้นะครับ เป็นเรอัลมาดริดครับ ชนะทางด้านของแอตเลติโกมาดริดไป สองศูนย์ นะครับ มาต่อที่ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันกันบ้างนะครับ มีไกรเทอร์เฟิร์สครับ ชนะทางด้านของยูเนียนเบอร์ลินไป หนึ่งศูนย์ แล้วก็เป็นแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ ที่เอาชนะทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นไป ห้าสอง ครับ มาที่ฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับ มีโตริโน่ครับ เอาชนะทางด้านของโบโลญญา สองหนึ่ง ครับ เวโรนาเองก็แพ้ให้กับอตาลันตาไปหนึ่งต่อสองครับ มีซัสโซโลครับชนะทางด้านของลาซิโอไป สองหนึ่ง ครับ แล้วก็นาโปลีครับแพ้ครับแพ้เอมโปลี ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ปิดท้ายในคู่ดึก อินเตอร์มิลานครับ
อ้ายสอบแล้วแล้วเดะ
อัดทางด้านของกายาลีไป สี่ศูนย์
แต่ว่ามื้อ
เกมนี้ลอตาโรมาติเนสเบิ้ลสองประตูด้วยนะครับทำให้พวกเขาแซงขึ้นเป็นจ่าฝูงเรียบร้อยแล้วนะครับมาแล้วนะครับงูใหญ่แชมป์เก่า
ถ้าอ้ายเฮ็ดงานต่อไปสอบอีกเด้อ
มาปิดท้ายฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสกันบ้างนะครับคู่ สิบเก้านาฬิกาก็เป็นลีลเสมอกับลียงไป ศูนย์ศูนย์ ครับ แรนเองก็แพ้ให้กับนีสไป หนึ่งสอง ครับ เม็ดก็เอาชนะทางด้านของ ลอยงไป สี่ต่อหนึ่ง ครับ ทรัวเองก็แพ้กับบอกโดไปหนึ่งประตูต่อสองครับ
ไปที่ไลน์
อองเช่ก็แพ้ให้กับทางด้านแกกมงฟุตไปศูนย์ต่อหนึ่งครับสตาร์บุกเองก็แพ้ให้กับทางด้านของมักเซศูนย์ต่อสองครับ แล้วก็ปิดกันที่เกมใหญ่ครับ เปเชปารีสแซงต์แชร์แมงก็ชนะทางของโมนาโกไป สองศูนย์ ครับ นี่ก็คือผลการแข่งขันฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับผม ทีนี้มาตามข่าวคราวความเคลื่อนไหวกันบ้างนะครับก็สำหรับ <coughs> สถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ประเทศอังกฤษนะครับตอนนี้ก็เป็น ทีมที่ประสบปัญหาเลยก็คือมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ต่อจากสเปอร์นี่ก็ประสบปัญหาซะแล้วนะครับตอนนี้ก็ปิดสนามซ้อมเรียบร้อยนะครับแล้วก็ยังไม่แน่ว่า ในเกมที่เขาจะเจอกับเบรนท์ฟอร์ดในคืนวันพรุ่งนี้เนี่ยจะทำการแข่งขันได้หรือเปล่าต้องรอยืนยันอีกทีหนึ่งนะครับ รวมถึงผู้เล่นของแอสตันวิลล่านะครับที่มาเยือนแอนฟิลด์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็มีติดเชื้อโควิดหนึ่งคนนะครับแต่ก็แยกไปกักตัวเรียบร้อยแล้วแต่เป็นผู้เล่นนะครับแค่คนเดียว นะครับ ทางลิเวอร์พูลเองก็ต้องตรวจเหมือนกันนะครับเพราะว่า เมื่อวันเสาร์นี้แอสตันวิลล่าบุกมาเยือนลิเวอร์พูลนะครับ แล้วก็ฟิลิปโรเลอร์นะครับลงซ้อมร่วมกับทีมชาติไทยในทัพของ เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ทีมชาติไทยเหลือตั้งแต่ยี่สิบแปดผู้เล่นนะครับ ทางจุลธานเข็มดีก็กลับเดนมาร์กไปแล้วนะครับแล้วก็ รู้สึกว่าทางกวินธรรมสัจจานันท์นั้นจะบิน มาดูอาการของคุณพ่อที่ป่วยอยู่ที่เมืองไทยนะครับผม ก็มีคิวลงสนามในวันพรุ่งนี้นะครับ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเจอกับทีมชาติฟิลิปปินส์ตามลุ้นตามเชียร์ให้กำลังใจกันได้นะครับ ก็ หลังจากเมื่อวัน เสาร์นะครับเรา โชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดกันถล่มเอาชนะเมียนมา สี่ศูนย์ นะครับ มาดูกันที่โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลที่น่าสนใจในค่ำคืนวันนี้กันบ้างนะครับผม ว่าจะมี <coughs> คู่ไหนลงทำการแข่งขันกันบ้างนะครับ
Mercedes Mercedes Kalamaya, Kalamaya.
วันนี้ก็ มีฟุตบอลลงทำการแข่งขันอยู่บ้าง มีลาลิก้าสเปนนะครับ เวลาสามนาฬิกาเป็นกาดิสจะเจอกับทางด้านของกรานาดาครับ มีเกาโชเซเรียอิตาลีครับเวลาสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นโรม่าจะเจอกับสเปเซียครับ นี่ก็คือโปรแกรมการแข่งขันที่น่าสนใจในวันนี้อ่ะลืมบอกไปนะครับวันนี้มีการจับฉลากประกบคู่ฟุตบอล ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกแล้วก็ฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับเริ่มในช่วงเย็นๆ สิบแปดนาฬิกาโดยประมาณนะครับติดตามกันได้ลุ้นกันได้ว่าใครเจอใครและพรุ่งนี้มาติดตามกันนะครับว่าจะมีใครลงเจอใครกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
Ciao.